สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นตอน ที่ 3 นะครับ สำหรับ การเริ่มต้น การเขียนระบบ EA นะครับซึ่งเราจะเรียนพื้นฐานกันก่อนที่จะ เข้าสู่กระบวนการเริ่มพัฒนาระบบนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ มาดูในส่วนนะครับของ คำสั่งเงื่อนไข if if else แล้วก็ switch case นะครับ ซึ่งคำสั่งเงื่อนไขนะครับ เป็นคำสั่งที่เราเอาไว้ให้โปรแกรม ทำตามเมื่อเงื่อนไขเข้าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ เป็นคำสั่งที่เราจะใช้บ่อยที่สุดใน EA เพราะเป็นคำสั่งที่เราเอาไว้สร้างจุดเข้า ซื้อออเดอร์นะครับของเราตามเงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มดูนะครับคำสั่ง if นะครับเป็นคำสั่งแรกที่เราจะเรียนรู้กันนะครับโดยมีหลักการทำงานตาม flowchart ตามนี้นะครับก็คือ เมื่อเริ่มทำงานนะครับจะมีการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับก็จะทำตามโค้ดที่อยู่ใน if นะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับก็จะจบการทำงาน มีเท่านี้เองเรามาดูวิธีการเขียนนะครับ โอเค ตามแบบ flowchart นะครับคือเริ่มทำงานนะครับ เราจะเขียนใน onTick นะครับซึ่งตรงเนี้ย วิธีการใช้งานเนี่ยณปัจจุบันค่า เริ่มต้นของเวลาที่เราสร้าง จะพัฒนา ตัว EA ตัวหนึ่งนะครับ เขาจะให้ฟังก์ชันขึ้นมาเป็น on init นะครับ deinit นะครับแล้วก็ on tick นะครับซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาเขียนแบบ on tick เพราะว่าน่าจะเป็น คำสั่งเรียกใช้ที่ ไม่ค่อยหน่วงมากเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถ ดูได้ว่ามีอะไรได้มั่งนะครับในการทำงานเราสามารถคลุมดำแล้วกด F1 ขึ้นมาดูนะครับ จะมี on start นะครับ on init นะครับก็จะมีคำอธิบายนะครับ on chart event อะไรพวกนี้ครับ พวกนี้ แต่หลักๆนะครับผมจะพาเขียน ใน void on tick นะครับหรือในบางครั้งอาจจะพาเขียน on time นะครับ โอเคมาเริ่มดู นะครับว่า ในโครงสร้างของ flowchart เนี่ย ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ วิธีการตรวจสอบเงื่อนไข เดี๋ยวเราจะดึงตรงนี้มาเลยนะครับ ก็คือจาก การอธิบายของคลิปที่ 1 มานะครับ ก็คือผม ตั้งให้ a เท่ากับ 0 นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่การ เซตค่าออกไป เวลาตั้งค่าด้วยนะครับ ถ้าเราใส่ extern ตรงนี้นะครับ ข้างหน้า มันจะสามารถ ทำให้เราตั้งค่าได้นะครับ a เราสามารถจะเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ได้นะครับ โอเค นะครับ <coughs> เป็นการสร้าง input นั่นแหละ จะใช้คำว่า extern ก็ได้หรือ input ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ทีนี้ กระบวนการนะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ผมจะบอกว่าเงื่อนไขก็คือ if นะครับ แล้วก็วงเล็บปีกกานะครับ เคาะลงมาสักหน่อยก็ได้นะครับ ผมบอกว่า if a มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับว่า a มีค่าเท่ากับ 0 มันก็จะตรวจว่า a มี 0 จริงไหม ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำตามโค้ด เมื่อทำตามโค้ด เราจะให้มันทำอะไร เราจะใช้ print ก็ได้ print นะครับ แล้วก็ เวลาที่จะทำอะไรที่จะเป็นเกี่ยวกับตัวหนังสือนะครับ จะใช้เครื่องหมายฟันหนูเข้าไว้เนาะ ผมก็ใส่ตัวเลขเข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าเกิด a เท่ากับ 0 จริงนะครับ ให้ทำการพิมพ์ตัวเลขดังนี้ออกมา มาดู EA ติดเข้าไปแล้ว นี่นะครับ มันก็จะทำการพิมพ์ออกมานะครับ ตามนี้ on tick นะครับ จะทำงานเมื่อ มีการขยับของกราฟนะครับ ถึงจะทำงาน ถ้า กราฟไม่ขยับมันก็จะไม่ทำงาน แต่ถ้ากราฟมีการขยับ มันก็จะทำงานนะครับ นี่คือเงื่อนไขของ on tick นะครับ โอเค ทีนี้ ถ้า a ไม่เท่ากับ0นะครับ เมื่อกี้ a เท่ากับ0และมันก็จะปริ้นออกมาแต่ทีนี้ ถ้า a ไม่เท่ากับ0นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น1 12ก็ได้เมื่อกี้กดเลข1แล้วไปโดนเลข2ด้วยนะครับ มันก็ส่งออกมาว่า a เท่ากับ12มันก็ไม่ทำงานต่อนะครับ ก็คือในกระบวนการนะครับเริ่มทำงานตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็ทำตามโค้ดว่าจะทำอะไรแล้วก็จบการทำงานแล้วก็เริ่มทำงานใหม่แบบนี้นะครับวน แต่ถ้าตรวจสอบเงื่อนไขไม่เป็นจริงก็จบไปเลยไม่ทำอะไรต่อ เพียงเท่านี้ นะครับ โอเค เนี่ยครับการใช้ if หลักๆจะมีเท่านี้เลยคือการตรวจสอบเงื่อนไข ทีนี้มาดู if else นะครับ คำสั่ง เริ่มทำงานตรวจสอบเงื่อนไขนะครับว่าเงื่อนไขเป็นจริงทำตามโค้ดแต่ถ้า ไม่เป็นจริง นะครับ ให้ ทำอะไร นะครับประมาณนั้น ผมก็จะเขียนประมาณว่า if ถ้า a เท่ากับ0ให้ปริ้นตัวนี้แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ก็ พิมพ์ว่า else นะครับ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บนะครับ ปิด แบบนี้เลยนะครับ ให้ปริ้น เป็น แบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิด a มีค่าเท่ากับ0ให้ส่งอันนี้ออกมานะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ส่ง not ออกมาแค่นั้นเอง เห็นไหมครับมันก็ทำตามเงื่อนไข นะครับถ้าไม่ใช่ ก็ไปทำอีก แบบหนึ่ง โอเคครับ เมื่อกี้มีสายเข้านิดหน่อยนะครับทีนี้ เรา มาดูในส่วนของ switch case กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่ไว้ตัดเงื่อนไข อีกคำสั่งหนึ่ง ก็มีหลักการทำงานตาม flowchart ตรงนี้นะครับ ก็คือ เคส1นะครับ ถ้าเป็นจริงก็ทำตามเคส1ไป ถ้าไม่ใช่ก็จะไปดูที่เคส2นะครับ แล้วก็เคส3แต่ถ้าไม่ใช่อีกก็คือจะกลับไปทำงานตาม default ของ body นะครับ ว่าเราให้คำสั่งอะไรไปในค่าเดิมประมาณนั้น ทีนี้มาดูนะครับ โครงสร้างนะครับ สวิตช์ นะครับ ก็ใช้ วงเล็บเปิดปิดตามนี้ครับ switch A นะครับ ก็คือเราเซตค่า A มาให้ เนาะ ทีนี้มาดูโครงสร้างของมันนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ คลิกคลุมดำนะครับ แล้วก็กด F1 นะครับ โอเค เคสตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่า switch X เคส A B C อะไรพวกนี้นะครับ โครงสร้างก็ ถ้ามาเขียนเป็นตัวเลขแทนนะครับ ในของเราก็จะประมาณนี้ ก็คือเราบอกว่า A นะครับ ในกรณีที่ เคส นะครับ เคส 0 ก็แล้วกัน ใส่เครื่องหมาย โคลอนนะครับเข้าไปด้วย จากนั้นเราก็ พิมพ์ นะครับ ให้ A มีค่าเท่ากับ 0 ในกรณีที่ ตัว A มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ จะให้พิมพ์ตามนี้เนาะ จากนั้นพิมพ์แล้วก็ให้เบรกด้วยนะครับ ใส่คำสั่งเบรกนะครับ ก็ คือประมาณว่าคำสั่งสวิตช์เนี่ย ถ้า A นะครับ มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ โปรแกรมก็จะแสดงผลนะครับ มาเป็น A เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็จะหยุดทำงานเมื่อเจอคำสั่งเบรกนะครับ โอเค ทีนี้ มาทำอีกเคสนะครับ เคส 1 เคส2 print break โอเค เคส2ให้ print ว่า เท่ากับ 1 หรือ 2 ก็คือ a มีค่าเท่ากับ 1 หรือ 2 ในกรณีที่เรากรอก 1 2 ไปเนาะแล้วก็ เบรก จากนั้นก็ default print แล้วก็เบรก ปริ้นว่า a ไม่ เท่ากับ 1 หรือ 2โอเค อธิบายตาม flowchart นะครับ เคส 1 เคส 2 กับ 3 นะครับ ตรวจสอบ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ทั้งหมดให้ทำตาม default ก็คือ ถ้าเคสพวกนี้มันไม่ใช่ 0 1 2 เนี่ย ให้มาปริ้นผลว่า a ไม่เท่ากับ 1 หรือ 2 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ให้ทำการเบรกโปรแกรม การทำงานนะครับ ก็คือ เรียงตามกระบวนการนี้แหละครับ มาดู โอเค ส่วนของ switch case เนี่ย มันก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เรามีวิธีการที่ ให้ EA มันทำงานได้ เร็วแล้วก็เสถียรกว่า แต่ตัวนี้เป็นพื้นฐานเนาะก็คือให้รู้ว่าถึงชาร์ตของไอตัว flowchart เนี่ย ของกระบวนการ switch case เนี่ยมันเป็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว ต่อไปนะครับ ผมจะพาเขียนแบบ ที่เราไม่ได้เอาฟังก์ชันการสวิตช์มา เพราะว่าการสวิตช์แบบนี้มันต้องตรวจ 1 2 3 4 เป็นตามลำดับนะครับ ซึ่ง บางทีมันช้าไปนะครับ เราอยากเขียนให้เร็วกว่านี้นะครับ ก็จะมีรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตัว switch case เนี่ย จากที่เขียนมาผมไม่เคยใช้เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องรู้พื้นฐานไว้นะครับ ซึ่ง เราก็จะแปลง ระบบของ switch case นี่แหละ มาเป็นคำสั่งเรียกใช้อีกแบบหนึ่งก็ได้ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงอย่าลืม กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ